สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องพ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ ให้ ช่างบาดาล ให้อันทีมงานบาดาลเพิ่นมาเจาะ บาดาลให้อีกแล้วพี่น้อง บาดนี้สิ ใส่โซลาร์เซลล์ แบบของบ่าวมีเด้พี่น้อง สิใส่แบบของลุงกี้น้อยนะ แต่สิบ่ได้ใส่หลายปานนั้นเนาะ ตอนนี้ทีมงานเพิ่นกำลัง เจาะกันอยู่ อย่างเข้มข้นผัดไผก็ดับ ใครแต่น้ำน่าสิเพียงพออยู่ เพราะว่าจูบเอา ใช้จักรจูบเอา ใส่ไดมันบ่ถึงน้ำมันน้อย มันไหลบ่แรง เพิ่นก็เลยใช้จักรจูบเลย บ่รู้ว่าได้จักเม็ดแล้วเนาะตอนนี้ ราคาหกเจ็ดพันคือว่าประมาณนี้แหละพี่น้อง สามสิบหกเมตร ประมาณเจ็ดพันสามสิบหกเมตร อ๋อโตะ น้ำเกลื่อนเลย ต้องใส่จูบเอาเนาะ จูบจักรเอา น้ำก็เลยเต็มเลย อากาศก็หนาว ลมพัดหนาวอีหลีหลอ ลมแรงอยู่บ้านเราตอนนี้ ไคแต่มีน้ำใกล้พี่น้องเอ้ย จูบน้ำจากหนองใส่เลย บ่ได้ยาก บริเวณแถวนี้ก็สิปลูก ผัก ปลูก ต้นไม้กินหมาก แสดงว่าดินยังแข็งอยู่พี่น้องเบิ่งนี่ เพื่อจะลงแต่ละ เม็ดก็ถือว่าช้าอยู่ ปลูกเนาะ แถวนี้ก็สิปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกผัก ปลูก ต้นไม้กินหมากแล้วก็ ปลูกหมากถั่วหมากแตงพี่น้องเลี้ยงปลาเนาะ สิเอาน้ำจากโซลาร์เซลล์ลงไปในหนองนี่ เลี้ยงปลา โอ้ปลูกได้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยปลูก ปลูกหน่อไม้ก็ได้ปลูกอันหน่อไม้กินหน่อเด้ไม้หวานไผ่หวานเนาะ ปลูกไผ่หวานปลูกอันนั้นอันนี้โอ้ น่าสิคักขนาดพี่น้องบาดนี้ น้ำจากธรรมชาติเลย ไหลตลอดที่มีแสงแดด ของลุงกี้น้อยนะ เครื่องใหญ่ของเพิ่นเนาะ น้ำก็สิไหลแฮงขนาดใด อันนี้ลุงเลาว่าบ่เอาใหญ่ปานใด ขนาดสิ เพื่อจะเต็มหนองนี่ใช้เวลาประมาณสามเดือนพู้นบ่จัก จั่งสิเต็มหนองนี่ เอามันก็ไหลจอกจอกลงเนาะ มื้อหนึ่งจักว่าสิทั่วหนอง สิทั่วหนองหรือบ่ทั่วแหล้วมื้อหนึ่ง บกหลายแล้วบ่น้ำเรา มันก็บกน้อยหนึ่ง อันนี้ก็จูบน้ำจากหนองใหญ่มาใส่สองเทื่อแหละ หนองน้อยมันบกเร็ว คันแม่นบ่จูบน้ำจากหนองใหญ่มาใส่ สงสัยแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ยป่านนี้ น่าสิบ่เหลือน้ำจักหยด ทางโซลาเซลล์แล้วแล้วก็ สิอ้อม สิเฮ็ดสวนเนาะ เสาปูนก็สั่งมาเรียบร้อย เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ย ทางหน้าทางก็ขายของ ทางหลังก็ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เพื่อสิได้แต่ละอย่างบ่แม่นของข้อยบ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย เพื่อแต่เพื่อสิผ่านไปแต่ละอย่างแต่ละแนว มื้อนี้สงสัยหมดมื้อพู้นแหละ เพื่อสิแล้ว เพื่อสิทั่งแล้วเนาะเพื่อสิติดตั้ง ตั้งระบบ น่าสิเที่ยง เออน่าสิหมดมื้อ จั่งสิแล้วนี่เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เขยหล่าเด้อพี่น้องเด้อพอเป็นกำลังใจให้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี